สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมสลิงคานบอกคำ LUKMEEH FORD นะครับ อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมนะครับ คันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ NextGen Everest รุ่น เทรน เป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยถ้าเทียบกับ พี พี วี รุ่นเริ่มต้นด้วยกันนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเราแปลงหน้าใหม่นะครับ ยกเป็นหน้า Raptor นะครับ ก็เป็นผสมระหว่าง NextGen Everest X Raptor วี หก นะครับ กระจังเลยมีขนาดใหญ่ มันจะไม่เหมือน Ford ที่มีขนาดเล็ก แล้วก็กระจังถ้าเป็นชุดแบบนี้มันต้องยกกันชนหน้าเขาถึงเรียกว่างาน custom นะครับ จะไม่ได้เป็นเหมือนชุดสเกิร์ตของบริษัท Y หรือ Victor นะครับ ก็คือต้องยกกันชนออก แล้วก็แพ็คห่อคืนลูกค้า ลูกค้าเบื่อจะใส่กันชนเดิมเมื่อไหร่ก็ต่อกับกิฟเดิมได้เลยนะครับ ส่วนกันชนตัวนี้จะมีรายละเอียดเยอะ พวกข้อไฟตรงต่างๆของเรางานจะใกล้เคียงนะครับ คิ้วล้อต้องเป็นของเขา เพราะว่าเวลามันต่อกันเนี่ยมันจะได้เสมอกัน มีช่อง Air โฟร์ ข้างไฟตัดหมอกนะครับ ของเราก็จะมีให้ครบ เหมือนเหมือนตัวโรงงานเลยนะครับพ่นแทงด้านล่างเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ข้อมูลพื้นฐาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เครื่อง สองจุดศูนย์ เกียร์ หก สปีด ก็จะเหมือนกันนะครับ มีไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวนะครับ ไฟ C-Cam มีมาจากโรงงานอยู่แล้ว Aerodynamic ดี อากาศพลศาสตร์ ไล่เม็ดฝน ไล่ลมได้ดีนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนด้านหน้านะครับ ผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะส่งมอบแล้ว พัดลมหน้าเครื่องไม่มี เป็นพัดลมมอเตอร์ไฟฟ้า มีสอง step ปรับความเย็นได้เร็วขึ้นเวลาอยู่แดดร้อนๆ พัดลมจะโดดจากเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์สองบางทีมีลูกค้าถามว่าทำไมพัดลมมันดังจังนะครับ อุณหภูมิห้องเครื่องมันร้อนหรือในในห้องโดยสารมันร้อนเนี่ยมันก็จะไล่อากาศห้องเครื่องไล่ทำความเย็นในห้องโดยสารได้เร็วมากขึ้น โดด step เหมือนพัดลมบ้านนะครับ เบอร์หนึ่งเป็นเบอร์สอง ล้อของเดิมขอบ สิบแปด ครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางของโอตานิ ยางตัวนี้ผมก็ว่าโอเคนะ ผมขับแล้วรู้สึกนิ่มนะครับ สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ ปกติ พี พี วี เนี่ยด้านหลังบางรุ่นยังเป็นดัมเบรกนะครับ นี่ก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อ ไม่ทำการยกเลี้ยวไม่ติดนะครับ เราปรับมุมให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้มีการเพิ่มกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น ผมพาวนไปดูฝั่งนู้นดีกว่าครับ ชุดล้อกับชุดแรปเตอร์ ชุดคิ้วล้อทั้งหมดที่เห็นเนี่ยคือเป็นโปรที่ผมจัดให้คุณลูกค้านะครับ สิ่งที่คุณลูกค้าเขา request เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีตัว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ติดเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวไปดูภายในกันครับว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยมันมัน เป็นยังไงบ้าง Airbag เนี่ยรอบคันอยู่แล้วนะครับ ความปลอดภัยของ Ford พวงมาลัยมอเตอร์ไฟฟ้าหุ้มหนังอยู่แล้ว เปิดปิดไฟหน้าเองอัตโนมัติ ปัดน้ำฝนเองอัตโนมัตินะครับ เบาะหนังมีเด็กมือไฟฟ้าอยู่แล้ว มีปรับโหมดการขับขี่อยู่แล้วนะครับ หน้าจอ สิบ นิ้ว หน้าจอหลังพวงมาลัยเป็น สี่ อาร์ เป็นหน้าจอดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็คน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ จากตรงนี้ได้เลยข้อมูลรถนะครับ ปรับไฟสูงต่ำได้ สี่ ระดับนะครับ แล้วก็มีปรับ เบาะตัวนี้ได้ แปด ทิศทาง แท่นชาร์จไร้สาย ยู เอส บี Type A Type C มีมาให้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Ford Pass คือระบบสั่งการด้วยโทรศัพท์เนี่ยมีมาให้ครบ อันนี้ตัวเริ่มต้นนะครับ ใส่มาให้ครบแล้วนะครับ ที่วางแก้วมีฝั่งผู้โดยสาร เอกสารตอนบน เอกสารตอนล่าง ที่วางแก้วตอน ฝั่งนู้นก็มีแล้วนะครับ นี่หน้าจอตัดสีดำเงาค่อนข้างจะหรูหราเลยนะครับ โอเค แผงประตูต่างๆ หุ้มหนังให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวผมเองยังอยากได้เลยนะครับ รุ่นนี้ผมว่าราคามันน่าจับต้องราวหลังคาทำเป็นสีดำมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็อันนี้ผมอนุญาตขออนุญาตพับเบาะให้ดูนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆ คือเบาะมันพับได้แถวสองกับแถวสาม สามารถพับและสไลด์มาชิดกัน มันจะเกิดเป็นพื้นที่เยอะๆนะครับ เราก็ไปนอนเล่นพักผ่อนเวลาไปปิกนิกต่างๆได้นะครับ ผมพามาเปิดท้ายให้ดูอ่ะ นี่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าเพิ่มมาอีกอย่างคือ ระบบฝาท้ายเนี่ยจะเป็นระบบโช้คไฟฟ้านะครับนี่เราติดระบบไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาครับ มีสายไฟให้ของเดิมเวลาเราปิดเราต้องดึงลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้า พร้อมระบบ hands-free คือเตะเปิดได้นะครับ มีสัญลักษณ์ ผมพับเบาะแถวสามกับแถวสองให้ดูว่าไอ้ Everest เนี่ย Next Gen เนี่ยเวลามันพับเรียบเนี่ยมันเกิดพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ แล้วสังเกตตำแหน่งตำแหน่งแอร์ด้านบนเห็นไหมครับ มันจะอยู่ตำแหน่งบนศีรษะเราพอดี มันจะให้ความเย็นที่ทั่วถึงได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ของที่เล็กๆต่างๆ พวกที่วางแก้วตามมุมต่างๆเนี่ยมีให้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีระบบขอบด้านท้ายเนี่ยคือระบบป้องกันอ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เป็นระบบ เป็นส่วนที่ทำเพิ่มมาจากตัวเดิมให้มันสูงขึ้น ป้องกันการกลิ้งของวัตถุเวลาเราไปจ่ายตลาดพวกผลไม้ลูกกลมๆต่างๆ กดปิดได้เลยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายอะคริลิก Everest เนี่ยมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ Everest สีโครเมียม ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าคันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี ให้นะครับ ก็อันนี้ประมาณเท่านี้นะครับตัว Next Gen อ่า Everest รุ่นเทรนความปลอดภัยถ้าก้มดูด้านล่างเราจะเห็นเยอะเลยนะครับ มีวัดลิงก์มากที่สุดใน พี พี วี บ้านเรา เป็นรถอ่า พี พี วี ที่ฐานล้อกว้างที่สุดนะครับ มีระบบ อี เอส พี ป้องกันรถยนต์ มีระบบป้องกันรถพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม ซึ่งรถสูงๆแบบนี้ต้องใส่ อาร์ โอ เอ็ม นะครับ ถึงจะปลอดภัย ก็คุณผู้ชมคิดว่ายังไงบ้างครับ เริ่มต้นล้านสาม ได้ชุดแต่งล้อนะครับ ล้อกับตัวคิ้วล้อกับกันชนหน้าที่เป็น rafter กระจังหน้าแบบนี้เป็นโปรโมชั่นที่ผมจัดให้นะครับ เราจะเพิ่มเติมแบบแบบที่คุณลูกค้าเพิ่มกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาหรือโช้คไฟฟ้าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ชุดหลักๆเนี่ยคือผมทำโปรให้เลยค่อนข้างจะคุ้ม แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่มีจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่น่าจับต้องทีเดียวนะครับ ในส่วนของชุดแต่งต่างๆนะครับ ผมคุ้มครองประกันภัยชั้นหนึ่งเข้าไปในการ การทำเรื่องส่งรถใหม่ครับให้ประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองตั้งแต่วันวันที่เรารับรถเลยนะครับแล้วก็ อะไรต่างๆที่เราจะแต่งเพิ่มนะครับจริงๆบางอย่างที่เราแต่งเพิ่มมากกว่านี้เราสามารถรวมในยอดกู้ได้ด้วยนะครับไฟแนนซ์จะให้รวมเข้าไปในไฟแนนซ์เนี่ยไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับสามารถรวมไปไม่ต้องจ่ายเป็นเงินสดวันรับรถก็จะได้ไม่ต้องหนักมากด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆมีอีกเยอะนะครับชุดแต่งมันก็มีหลากหลายนะครับอยากได้แบบไหนนะครับ ผมทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้ละก็สแกนมันจะเด้งมาที่ ไลน์ โอ เอ ของผมหรือ ไอ ดี ของผมนะครับ @PROMOTIONFORD เดี๋ยวผมแทรกรูปเป็นตัวอย่างให้นะครับมันต้องพิมพ์ at sign นำหน้าแล้วตามด้วย โปรโมชั่น ฟอร์ด เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ นะครับ ก็ยินดีนะครับดูรีวิวในช่องผมจะเห็นว่าผมส่งเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยเราส่งทั่วละนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องหยุดงานมาเลยนะครับบริการถึงที่นะครับ โอเคครับเงินทุกบาทเงินจองเงินมัดจำอุปกรณ์ผมให้โอนเข้าบัญชีที่เป็นชื่อบัญชีโชว์รูมเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับจะไม่มีให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีส่วนตัวเงินทุกท่านปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการันตีด้วยยอดอันดับหนึ่งของประเทศถึงหกปีซ้อนนะครับ ผม LUKMEEH FORD สลิงคานบอกคำนะครับลาเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมเพราะว่า ตอนนี้จริงๆแดดมันแรงนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่แว่นแล้วก็ผมเป็นโรคตาแห้งอยู่บางทีตาผมมันจะ เบอร์เบอร์นิดนึงนะครับเจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ